วันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะและบรรยากาศด้านหลังขณะนี้นะคะทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับจัดกิจกรรมนำโดรนแปรอักษร500 ลำบินขึ้นสู่ท้องฟ้าบริเวณอุทยานร.2 ค่ะเรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมชมเป็นจำนวนมากค่ะ
ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติประธานในพิธี กล่าวเปิดการอบรมโครงการการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดรนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงคราม โดยเฉพาะการใช้โดรนในการถ่ายภาพมุมสูง เพื่อส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ช่วยพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในจังหวัดต่างๆ และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาทักษะทางด้านโดรน เพื่อเป็นต้นแบบในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในอนาคตโดยการจัดการอบรมมีทั้งด้านกฎหมายการใช้โดรน เทคนิคการถ่ายภาพด้วยโดรน มุมกล้องแบบต่างๆ รวมไปถึงส่วนประกอบต่างๆของโดรน การตัดต่อ และแนะนำการใช้โดรนที่ถูกต้อง ทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติ จากนั้นได้จัดให้มีการแบ่งกลุ่มออกเป็น 7 กลุ่ม เพื่อแข่งขันใช้โดรนในการถ่ายภาพและตัดต่อ นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตนเองเพื่อชิงเงินรางวัล โดยรางวัลทีมที่ชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่กลุ่มที่ 3 ได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทต่อมาในช่วงค่ำ
ผมเองอดีตก็คือเป็น
นายนภินทรศรีสรรพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ประธานในพิธี
ผู้บริหารหรือ CEO หรือเจ้าของตลาดศรีเมือง
เปิดกิจกรรมการแสดงโดรนแปรอักษรเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
นะครับซึ่ง
บริเวณอุทยานร.2 จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นในวันที่ 16-17 พฤศจิกายน แบ่งการโชว์ออกเป็น 2 รอบ รอบแรก 500 ลำ แปรอักษร 13 ภาพ ประกอบด้วยภาพพระนามาภิไธยย่อวปร.ภาพในหลวงรัชกาลที่ 10 ภาพโลโก้อุทยานพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ภาพในหลวงรัชกาลที่ 2 ภาพทรงพระเจริญ และภาพสัญลักษณ์ต่างๆในจังหวัดสมุทรสงคราม อาทิเช่น ภาพทางรถไฟตลาดร่มหุบ ภาพตลาดน้ำอัมพวา ภาพกระทงกาบกล้วย ภาพหมูเด้งถือกระทงกาบกล้วย ภาพโลโก้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ภาพโลโก้จังหวัดและภาพโลโก้เทศบาลจังหวัดสมุทรสงคราม ภาพโลโก้ Amazing Thailand ในส่วนของรอบที่ 2 จำนวน 300 ลำ 9 ภาพประกอบด้วยภาพโลกลายธงชาติ และภาพเกี่ยวกับสถานที่และสัญลักษณ์ต่างๆในจังหวัดสมุทรสงคราม รวมไปถึงภาพนายนภินทร ศรีสรรพาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ภาพหมูเด้งและลำดวน ภาพโลโก้ RCSA Drone ภาพกุดไนท์โดยนายนภินทร ศรีสรรพาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า
นี้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนชาวสมุทรสงคราม
จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่ 3 ในภาคกลางที่มีการจัดแสดงโดรนแปรอักษรหลังจากจังหวัดอุทัยธานีและราชบุรีซึ่งถือเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ในโอกาสนี้ครับพร้อมกับ เนื้อร้องนะครับที่นี่ นะครับมีทั้ง รุ่นของเยาวชนและผู้ใหญ่ เป็นนวัตกรรมที่มีการประยุกต์มาใช้มีทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ซึ่งของสมาคมบินโดรนแห่งประเทศไทยเนี่ยเราได้พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะเป็น1 ใน 3 ของโลกนะครับโดยเฉพาะการปล่อยพลุเนี่ยนะครับมีเพียงประเทศฝรั่งเศสประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยเท่านั้นเอง
ให้ชาวจังหวัดสงครามได้เห็นนวัตกรรมนะครับที่สร้างโดยคนไทยขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งปกติเขาเห็นแต่ในโทรทัศน์ แต่ครั้งนี้เนี่ยเห็นด้วยตาตัวเองและเห็นของจริง
คิดว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้มีทักษะในการใช้โดรนหรือว่าการบังคับโดรนเบื้องต้นนะคะ